สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามา ผัด ผักพริกรวมกันนะคะ เอ๋ใส่น้ำมันใส่กระเทียมเจียวไปแล้ว เอ๋จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปใส่เนื้อไก่ลงไปเอ๋ก็จะคน เนื้อไก่นี่ทำไมสีแดงเพราะว่าเอ๋เอาเนื้อไก่พัน ตรงสะโพกเขาค่ะเนื้อไก่น่องใหญ่ๆอ่ะเนื้อไก่พันใหญ่ๆ ไก่ก็เลาะเอาตรงสะโพกอะค่ะ ใส่กระเทียมเจียวแล้วแต่คนชอบนะคะพอดีแฟนเขาไม่ค่อยทานกระเทียมก็เลยใส่นิดหน่อย วันนี้เราจะไปเที่ยวที่โคกันนะคะเราก็ทำเสบียงตุน กันไป ผัดผักรวมก็จะมี ปาปริก้า แล้วก็เห็ดเชมปิญญอง แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ผักหน่อไม้ฝรั่ง ค่ะแล้วก็ ผัดให้เขาเข้ากันอย่างนี้เสร็จ แล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่แล้วแต่คนชอบนะคะ ล้างขวดเลยค่ะไม่ได้ ใส่ไปเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เติมน้ำเขาอยู่แล้ว หนึ่งช้อนช้อนอยู่ ค่ะ ก็ ใส่น้ำเงี้ยค่ะให้ไก่เขาสุกด้วยค่ะ สักพักหนึ่งค่ะเนาะ แล้วเอก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ1ช้อนชาพอจริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่า ผักเขาหวานอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเอใส่ นี้ให้ไก่เขาสุกสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาใส่ผักกัน ค่ะตอนนี้คิดว่าไก่เขาคงสุกแล้วค่ะเนาะ ก็เริ่มสุกน้ำก็เริ่มข้นแล้ว ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักมีหน่อไม้ฝรั่งปาปริก้าและเห็ดแชมปิญองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีถั่วงอกตามท้ายเติมท้ายลงไปนะคะ เอจะผัดแล้วก็ห่อไป ที่เที่ยวนะคะเพราะว่าอาหารที่นู่นไม่ถูกปากไม่ใช่ว่าขี้เหนียวไม่สั่งอาหารทานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ พอดีอาหารบ้านเขากับอาหารบ้านเรามันไม่ถูกปากก็เลย เอาไปเผื่อสักอย่างหนึ่งเนาะผัด ผักรวมไปสักอย่างหนึ่งก็ จะดี ก็ไปทานในห้องแหละค่ะไม่ได้เอาไปทาน ที่ไหนทานในห้องทานที่โรงแรมนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราพัก อันนี้เขาให้สุกสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ค่ะตอนนี้ผักเขาก็เริ่ม สุกแล้วเริ่มผักเริ่มสุกสลบสลบแล้วเอจะไม่สุกมากนะคะ เอจะไม่เอาสุกมาก เดี๋ยวเรา มาใส่น้ำมันหอยกันนิดหน่อย กันอีกนิดนึงนะคะ ใครชอบใส่น้ำมันหอยเยอะๆ แล้วก็ ลองไปดู นะคะเดี๋ยวเอจะใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ ท้ายสุดนี่ก็คือถั่วงอกค่ะเอจะใส่ลงไปนะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเรามาชิมกันแล้วก็ปรุงเครื่องกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ชิมแล้วน้ำเขาขลุกขลิกมากเลยอยากใส่น้ำอีกน้อยนึง จะได้มีน้ำไว้ซดอ่ะขอใส่น้ำนิดนึงนะคะ เอใส่น้ำไว้ซดค่ะ ชอบซดน้ำให้มันคลุกคลิกคลุกกับข้าวได้อะนะ ให้มันพอคลุกกับข้าวได้ ให้เขาเดือดเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ พักสักครู่ก่อนเนาะ ค่ะน้ำก็ได้เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะคนก่อนแล้วเรามาชิมกัน อันนี้ก็คือทำห่อไปกินที่โรงแรมนะคะ ตัวเองคิดว่าโอเคแล้วแหละแต่จืดน้ำปลาหน่อย เอใส่น้ำปลาลงไป ก็พอดีแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาใส่พริกไทยลงไปก็พอดีค่ะ ก็กะเอานะคะเอกะเอาจากรสชาติที่เอชอบทาน โรยพริกไทยลงไปหน่อยค่ะเอชอบ ก็ ค่ะได้แล้วค่ะ ผัดผักรวม ใส่ เนื้อไก่ ใส่น่องไก่ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆนี่ค่ะ ยังไงเพื่อนๆสนใจลองไปทำทานได้นะคะผัดผักรวม ใส่เนื้อไก่ค่ะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันที่กิโคนะคะ